สวัสดีค่ะ นี่คืออบรม คุณกำลังฟังอบรมผู้สมัครก่อนเริ่มบรรจุพนักงานนะคะ เพื่อทบทวนพื้นฐานความเหมาะสมของพนักงานขับรถ ในในกรณีที่คุณจะทำงานกับบริษัท ว.ศรีประเสริฐ จำกัดนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเราจะไปแบบเร็วๆเนาะ พูดให้กระชับเข้าใจง่ายนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของรองเท้านะคะ รองเท้าที่ถูกกฎระเบียบของโรงงาน แล้วก็ถูกกฎระเบียบบริษัทนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ไม่ใช่รองเท้าผ้าใบค่ะ รองเท้าแตะก็ไม่ใช่นะคะ รองเท้าบูทก็ไม่ใช่ รองเท้าแคชชูใส่ทั่วไปก็ไม่ใช่อีก ไม่ใช่รองเท้าใส่เล่นนะคะ ที่ถูกต้องคือแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่ารองเท้า safety ค่ะ รองเท้า safety หรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือรองเท้าเหล็กนะคะ เอาไว้กันเอ่อของตกใส่เท้าอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยมันช่วยบรรเทาได้เนาะ เขาก็ให้ คือเขาทางโรงงานเขาให้ใส่กันอย่างนี้กันนะคะ ก็คือต้องใช้รองเท้า safety ตลอด ทางบริษัทจะมีให้ เนาะ อันนี้ก็คือแบบถูกระเบียบถูกต้องนะคะ
มาที่ที่เป็นขั้นตอนเอ่อขั้นขั้นตอนที่เราต้องตรวจเช็คนะคะ ก่อนที่จะออกจากรถนะว่าก่อนออกรถไปเนี่ยเราจะต้องเช็คดูอะไรบ้างนะคะ เพื่อความรอบคอบในการทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้การทำงานเราแบบว่ามีการติดขัดเนาะอย่างแรกเลยค่ะ ตรวจดูล้อยางก่อนค่ะ ก็ดูเคาะดูนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีให้ดู เคาะยางดูว่ามันมีลมไหมเห็นเส้นลวดไหมหรือว่าเรียกว่าอะไรมีรอยมีรอยแผลที่ยางหรือเปล่าคะเช็คให้เรียบร้อย ถ้ามีอะไรผิดปกติที่ยางยางล้ออะไรก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้หัวหน้างานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าแล้วก็อย่างที่สองพวกแล้วก็อย่างที่สองก็คือเช็คสิ่งกีดขวางอ่าสิ่งกีดขวางตามล้อรถหรือว่ารอบๆตัวรถอย่างเงี้ยอย่างเช่น บางคนลืมไงลืมไม้หมอน ก็ขับเหยียบไม้หมอนออกมาเลย หรือบางคนลืมกลวยไว้อย่างเงี้ยก็ขับออกมาทั้งๆที่ก็วางกลวยของบริษัทไว้อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> มันอย่างนี้ก็ไม่ควรนะคะ ก็คือเช็คเช็คอุปกรณ์กันดีๆเนาะอย่างที่สามค่ะก็คือ เอ่อสายสเตย์ค่ะผ้าเขียวผ้าใบอย่างเงี้ยถ้าคนขึ้นสินค้าเสร็จแล้วก็ดูนะว่าแบบสายสเตย์ผ้าใบรัดดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าใครลงสินค้าเสร็จแล้วก็ตรวจดูว่าเก็บอุปกรณ์พวกนี้มาครบไหม ก็คือสำคัญมากค่ะผ้าใบสายรัดสเตย์ผ้าเขียวเนาะแล้วก็อย่างที่ห้าค่ะก็คือเป็นเอกสารต่างๆอ่าเอกสารเดี๋ยวต่อไปจะมีบอกว่าเอกสารคุณจะต้องตรวจอะไรบ้างนะก็คือมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะก็คือมีล้อยางอะไหล่สิ่งกีดขวางรอบๆรถพวกพวกสายสเตย์สายสเตย์ผ้าใบผ้าเขียว นะคะอุปกรณ์พวกกรวยปากกาปากกาหมวกอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อย่างต่อไปก็คือเอกสารมีทั้งหมดห้าอย่าง มาที่ที่เป็นขั้นตอน ส่วนเรื่อง Blacklist นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกันห้าข้อนะห้าข้อง่ายๆเลยก็คือเรื่อง basic นี่แหละเรื่องกฎหมายที่ทุกคนรู้อยู่นะคะก็คืออย่างแรกเลยค่ะก็คือดื่มแล้วขับค่ะดื่มสุราของมึนเมาแล้วก็ ดื่มสุราของมึนเมาแล้วก็ยาเสพติดในขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะเราก็จะแบ็ค Blacklist ก็คือไม่ไม่ทำไม่ให้ทำงานนะคะแล้วก็ขโมยขโมยนะคะขโมยที่หมายถึงขโมยสินค้าหลังรถแล้วก็ขโมยทรัพย์สินของบริษัทนะคะแล้วก็ทรัพย์สินของลูกค้านี่ก็ถือว่าเป็นการขโมยนะคะก็จะ Blacklist เหมือนกันเนาะอ่ะแล้วก็ทิ้งรถแล้วก็รับค่าจ้างไปแล้วรับเบี้ยเลี้ยงรับเงินเดือนรับค่าจ้างไปแล้วแต่ว่าไม่ไปไม่ไปส่งสินค้าตามที่ได้รับมอบหมายไว้อันนี้ก็จะ Blacklist เหมือนกันนะคะทวนง่ายๆนะคะห้าข้อนะคะดื่มสุราและขณะปฏิบัติหน้าที่ เสพยาเสพติด ขโมยทรัพย์สิน แล้วก็ อะไรอีกอะ ไม่ไปส่งสินค้าแล้วก็ทิ้งรถ อ่าพอเข้ามานะคะก็เห็นไหมก็จะเป็นต้องล้างมือก่อนนะเป็นแบบเหยียบนะคะให้เหยียบตรงไปที่แท่งยาวๆตรงนี้แล้วก็ลองมือต้องงอมือหน่อยนะคะให้มันพอดีกับแอลกอฮอล์แล้วก็แฟ้มสีฟ้านี่เป็นใบสมัครงานแล้วก็ คิว อาร์ code สำหรับสแกนเอ่อสแกนแบบทดสอบแล้วก็พวกกระดาษพวกนี้ก็เป็นแบบสอบถาม ที่ทางโรงงานเขาเสนอมาอันนี้เป็น คิว อาร์ code นะคะเพื่อแจ้งเลขไมล์กับลงคิว นะ เสร็จแล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าสำนักงานนะคะ โดยการใช้มือ อ่าพอเข้ามานะคะก็เห็นไหม เรื่องการขับรถนะคะแล้วก็เรื่องการจอดพักแล้วก็จอดฉุกเฉินนะคะเรียงลำดับตอนนี้ก่อนเนาะเรื่องการขับรถนะคะย้ำนะคะว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเนาะหากเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ่อจะมีการแจ้งเตือนจากทางออฟฟิศไปนะคะแล้วก็เลนซ้ายตลอดทางนะคะถ้ารีบก็อย่าขับแช่เลนขวาอืมถ้าจะแซงหรือจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็คือเปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณเขาทำให้ถูกกฎหมายค่ะเปิดไฟเลี้ยวแล้วค่อยแซงไปแต่ห้ามแช่เลนขวาเด็ดขาดนะคะทางที่ดีไม่ให้แซงนะคะทางที่ดีก็คือไม่แซงอ่ะดีที่สุด เพราะว่ามันเสี่ยงกับสินค้าแบบสินค้าโยกเยกนะคะแล้วก็ แล้วก็อย่าขับอย่าขับแช่ขวาอันนี้สำคัญมาก หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วก็เรื่องการจอดพักย้ำนะคะจอดพักผ่อนเฉยๆนะคะถ้าต้องการจอดพักผ่อนนะก็คือจอดในที่ให้จอดเท่านั้นจอดในที่อนุญาตให้จอดนี่หมายถึงอย่างเช่นว่าอย่างเช่นอะไรที่ไหนเอ่ย ปั๊มปั๊มใหญ่ๆค่ะพวกปั๊มปตทปั๊มใหญ่ๆปั๊มที่เขาอนุญาตให้รถพ่วงจอดนะคะแล้วก็ทางเบี่ยงเนาะทางทางเบี่ยงนี่ก็สามารถจอดได้แล้วก็ที่จอดรถของรัฐบาลนะคะก็คือเขาเรียกว่าจุดพักรถบรรทุก ที่จัดสรรโดยรัฐบาลนะคะอันนี้ก็จะมีให้ทุกจังหวัดจังหวัดละหนึ่งที่ นะคะ อันนี้ก็คือถ้าต้องการจอดพักกินข้าวจอดนอนนี้ก็คือไปจอดได้ให้หมดสามที่นี้นะคะ ส่วนจอดฉุกเฉินกรณีฉุกเฉินรถพังยางแตกหรือเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือใช้คำว่าฉุกเฉินนั่นแหละ นะคะก็คือคุณไม่สามารถหาที่จอดที่ที่ที่อนุญาตให้จอดได้ในสามในสามในสามที่ได้ที่ที่แจ้งไป ก็คือว่า กรณีฉุกเฉินนะคะ ให้เปิดไฟเลี้ยวก่อนเลย รู้สึกว่าผิดปกติปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ เปิดไฟเลี้ยวเสร็จปุ๊บก็จอดข้างทางเหมือนเดิมพอจอดข้างทางปุ๊บก็ลงมาจากรถนะคะ อย่างแรกเลยอยากให้เอ่ออยากให้เอาไม้หมอนนี่รองล้อก่อนที่จะวางกรวยนะคะ เพราะว่ากรวยอ่ะจะต้องห่างจากรถหน้าหลังค่ะห้าสิบเมตรนะจำตัวเลขไว้นะคะ กรวยต้องต้องวางไว้หน้าหลังห้าสิบเมตร แล้วก็ต้องวางไม้หมอนก่อนวางกรวยนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่ากรณีที่ว่าสมมุติว่าคุณยังไม่วางไม้หมอนนะคะ แล้วคุณเอากรวยไปเดินเอากรวยไปวางข้างหน้าห้าสิบข้างหลังอีกห้าสิบอย่างเงี้ยระยะระยะก็พอสมควรนะใช้เวลา แล้วเผื่อขณะที่คุณกำลังเอาวางกรวยอยู่อะรถมันไหลหรือมันอะไรขึ้นมาน่ะอันตรายนะคะ ก็เลยอยากให้วางไม้หมอนก่อนวางกรวยนะคะ หลังจากวางไม้หมอนวางกรวยปุ๊บคุณก็ เปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟเลี้ยวปกตินะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งหัวหน้างาน ก็คือถ่ายรูปว่ามันมีอะไรผิดปกติ หรือว่ามีสัญญาณไฟอะไรที่อยู่นะอยู่ตรงแผงคอนโซลอ่ะอืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งแจ้งหัวหน้างานนะคะ เดี๋ยวหัวหน้างานเขาจะหาร้านซ่อมหรืออู่ซ่อมแถวนั้นให้ หรือเขาจะบอกว่าต่อไปต้องปฏิบัติยังไงต่อนะคะ
ต่อไปนะคะก็คืออุปกรณ์ที่คุณควรจะมีติดรถเสมอนะคะ เวลาออกเดินทางเนาะก็คือแน่นอนค่ะผ้าใบ เทปกาว เทปกาวนี่สำหรับเอ่อสำหรับซ่อมผ้าใบนะคะ แล้วก็ปากกาค่ะ ปากกาสำคัญนะ เอาไว้เซ็นเอกสารนะคะ คุณต้องเซ็นเอกสารตลอดนะ ผ้าเช็ดหน้าค่ะ หรือว่าผ้าเช็ดทำความสะอาดนะคะ กรรไกรค่ะ ส่วนอุปกรณ์ safety ก็คือมีกรวยจราจรสี่อันนะคะ เอ่อชุดชุดสะท้อนแสงหรือว่าชุดเรืองแสง ไม้หมอนสองอัน แล้วก็หมวก safety หนึ่งใบ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ โดยการล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทั้งตอนขึ้นสินค้าแล้วก็ลงสินค้าขณะอยู่ที่ร้านค้าก็ก็คือใส่สวมใส่ตลอดอย่าดึงออกนะคะ สวมปิดจมูกนะ แล้วก็หากไม่มีน้ำก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ส่วนในเรื่องใบของของใบอนุญาตก็คือบัตรประชาชนกับใบขับขี่นะคะ บัตรประชาชนนะคะ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ วันค่ะ แล้วส่วนใบขับขี่ทสามทสี่ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ วัน หากหากเอ่อ อายุของใบอนุญาตต่ำกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ทางออฟฟิศจะโทรแจ้งให้คุณไปต่อนะคะ ซึ่งถ้าแต่ละใบมีอายุต่ำกว่า เจ็ด วัน ทางบริษัทจะไม่แจ้งให้รับงานนะคะ จนกว่าจะต่อใบอนุญาตให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเรื่องของกฎหมาย ส่วนเรื่องเอกสารนะคะ นี่ที่เราพูดถึงกัน ทั้งสองแบบนี้ไม่โอเคเลยนะคะ เพราะว่าอะไรดูอย่างทางซ้ายนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ก็คือ พนักงานคือมันก็บอกอยู่นะว่าพนักงานขับรถอะแต่ว่าไม่เขียนชื่อไง แต่ว่ามีแต่ มีแต่วันที่แต่ไม่มีชื่อนะคะ อันนี้เหมือนกันมีชื่อแต่ไม่มีวันที่นะคะ ชื่อก็อ่านไม่ค่อยออกอะบอกตามตรงก็คือถ้าใครอ่านออกก็คอมเมนต์บอกด้วย ก็คืออ่านไม่ออกนะคะ ว่าชื่ออะไรก็คือเขียนเขียนให้อ่านออกเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ก็คืออนุพงศ์วันที่เจ็ดเดือนสิบสอง หกสาม แล้วก็มีเวลาที่ออกจากโรงงานนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ วันที่กับเวลา เอ่อที่โรงงานจะเป็นคนเขียนให้นะคะ ส่วนพนักงานขับรถ ก็คุณก็เซ็นเซ็นชื่อให้เรียบร้อย ให้ถูกต้องแบบนี้คือครบนะคะ พอมาดูตรงนี้กันค่ะ ทะเบียนรถส่งของค่ะ ทะเบียนที่อยู่บนเอกสารนะคะ จะต้องตรงกับทะเบียนที่คุณขับรถอยู่ค่ะ จะต้องตรงกับทะเบียนรถของคุณนะคะ เพราะว่าอะไร อันนี้สำคัญมากเลยนะ ห้ามผิดเด็ดขาดเลยค่ะ แม้แต่ตัวเดียวสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเมื่อคุณเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าอุบัติเหตุเล็กเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ มันสำคัญมากที่ว่าประกันค่ะ เขาต้องดูเอกสารนะคะ ว่ารถคันนี้ขนอะไร แล้วถ้าเอกสารเอกสารรถส่งสินค้าน่ะ ทะเบียนไม่ตรงกับของจริง มันก็เป็นปัญหาถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนออกจากโรงงานน่ะ เช็คให้ดีก่อนนะคะ ว่าทะเบียนที่อยู่บนเอกสารกับทะเบียนรถคุณน่ะมันตรงกันทุกตัวหรือเปล่า อันนี้ก็คือสำคัญคือแบบย้ำแล้วย้ำอีก
เทปปะใช้สำหรับปิดรอยรั่ว ตามด รอยขาดต่างๆบนผ้าใบ มีคุณสมบัติกันน้ำ ทนลม ทนแดด ทนฝนได้ดีเยี่ยมนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกก็แค่เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดผ้าใบให้สะอาด เช็ดคราบฝุ่น คราบโคลน เอาสิ่งสกปรกออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วเราก็นำตัวเทปปะมาวัดขนาดว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ตัดออก ที่สำคัญนะฮะ ให้เราเล็มมุมทั้งสี่มุมให้โค้งมน มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเทปปะได้นะครับ เนี่ยครับ ตัดตามที่ผมตัดให้ดูเลยนะครับ ออกทั้งสี่มุมเลย จากนั้นเราก็ลอกกระดาษกาวออกครับ แล้วเราก็พอผ้าใบแห้งสนิทแล้วก็ทาบและปะลงไปได้เลยครับ สุดท้ายเราก็ใช้นิ้วมือกับมือเราเนี่ยแหละครับ นวดกดลงไปให้แน่นสนิททั่วทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ารอยขาดมีขนาดใหญ่ควรติดเทปปะทั้งสองด้านนะครับ แค่นี้ก็ซ่อมผ้าใบเสร็จแล้วครับ
ไปนะคะ เคสนี้ก็เป็นเคสที่เกิดขึ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยมากนะคะ ก็คือเรื่องของโทรศัพท์นะ เรื่องของโทรศัพท์ ก็คือถ้ามีโทรศัพท์เข้ามานะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรับทันทีนะ ไม่ต้องรับก็ปล่อยให้มันดังไปอย่างนั้นแหละ หรือว่าเปิดสั่นหรือปิดเสียงก็ได้ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วอ่ะเขาห้ามรับโทรศัพท์ขณะที่ขับรถนะคะ ก็คือถ้ามีเอ่อมีมีโทรศัพท์เข้ามา คุณค่อยโทรกลับตอนติดไฟแดงค่ะ ย้ำนะคะว่าโทรกลับตอนติดไฟแดงเท่านั้น ข้อความก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามีข้อความเข้าอ่ะ ก็คือรอให้ไปถึงไฟแดงก่อน แล้วคุณหรือว่าหรือว่าคุณจอดรถก็ได้อ่ะจอดพักในจุดที่ให้จอดอย่างเงี้ย พวกปั๊มน้ำมันทางเบี่ยงอย่างเงี้ย คุณก็ จอดพอจอดสนิทแล้วจอดแล้วเหยียบเบรกสนิทนะคะจอดเหยียบเบรกสนิทแล้วคุณค่อยรับโทรศัพท์หรือว่าดูข้อความอย่างนั้นก็ได้นะคะหรือว่าโทรกลับอย่างนี้เป็นต้นหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าคุณมีผู้ร่วมทางไปด้วยอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะก็คือช่วยลดอุบัติเหตุได้มากๆถ้าคุณมีผู้ร่วมทางไปด้วยคุณก็ให้เขาอ่ะ รับโทรศัพท์ให้ แค่นั้นเองนะคะหรือว่ามันจำเป็นต้องรับจริงๆแบบโอ้โหแบบสำคัญมากๆเลยสายนี้ไม่รับไม่ได้นะคะคุณก็ต้องใส่หูฟังนะถ้าไม่ใส่หูฟังก็เปิดลำโพงไว้นะคะเปิดลำโพงไว้แล้วก็ห้ามถือเด็ดขาดนะสองมือจะต้องจับพวงมาลัยตลอดเวลานะคะอันนี้สำคัญมากๆก็คือถ้าพลาดเนี่ยก็คืออันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ส่วนคำแนะนำนะคะกรณีที่มีปัญหาหน้าร้านค้าหรือว่าหน้าโรงงานนะคะหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นที่แบบอะไรก็ตามที่ทำทำให้การทำงานของเราไม่เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะกรณีแรกเลยถ้าเป็นหน้าโรงงานนะคะ ถ้าหน้าโรงงานแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเช่นว่ารอคิวนานเกินไปอ่ารอคิวนานเกินไปไม่ประกาศหาสักทีหรือว่า ไม่รู้จะติดต่อใครดีอย่างเงี้ยก็ให้โทรกลับหัวหน้างานเลยนะคะหรือกรณีหนึ่งค่ะถ้าคุณไม่รู้วิธีเดินเอกสารไม่รู้ว่าต้องไปเข้าเบไหนตรงไหนยังไงก็ถามรปภหน้าโรงงานหรือว่าให้ถามกับเจ้าหน้าที่แถวๆนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าต้องทำอะไรยังไงเนาะแต่ก็คือย้ำว่าถามเขาอย่างสุภาพนะคะอย่าไปโมโหหัวร้อนหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่เป็นไม่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เป็นมารยาทอะอ่า แล้วก็อันนี้ก็คือกรณีปัญหาหน้าโรงงานก็คือใดๆก็ตามนะคะก็โทรแจ้งหัวหน้างานของคุณได้นะคะส่วนปัญหาหน้าร้านค้านะคะ ปัญหาหน้าร้านค้าหากเกิดปัญหาอย่างเช่นว่ารอคิวลงสินค้านานนานเกินไปอย่างเงี้ย สองสาม ชั่วโมงแล้วยังไม่ลงเลยครึ่งวันแล้วยังไม่ลงสินค้าเลยอย่างเงี้ยก็ให้โทรแจ้งกับหัวหน้าหัวหน้างานเหมือนเดิมนะคะส่วนเรื่องกรณีที่ว่า ทำอะไรพังขึ้นมาในร้านค้าอย่างเงี้ยแล้วเราไปรับปากกับลูกค้าอย่างเงี้ยคือ พนักงานขับรถรับปากกับลูกค้าเองว่าจะจ่ายค่าชดเชยนู่นนี่นั่นให้อย่างเงี้ยถ้าพนักงานขับรถรับปากเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาหัวหน้างานนะคะอันนี้ทางบริษัทไม่รับผิดชอบให้นะคะจะต้องเอ่อในกรณีที่มีเกิดปัญหาหน้าโรงงานเนี่ยจะต้องมาโทรรายงานรายงานหัวหน้างานก่อนก็คือถามเขาแหละว่ามีปัญหาอะไรถามถึงเหตุผลที่มาที่ไปต้นสายปลายเหตุยังไงนะคะแล้วก็พอรู้เรื่องราวแล้วก็โทรกลับมาแจ้งหัวหน้างานนะคะว่าต้องทำยังไงต่อเดี๋ยวหัวหน้างานเขาจะประสานงานให้เนาะส่วนค่าใช้จ่ายใดๆอะไรยังไงทางบริษัทจะจ่ายโดยตรงให้กับลูกค้าเองแล้วคนแล้วพนักงานขับรถก็เอาใบเสร็จกลับมานะคะแค่นั้นอันนี้ก็คือวิธีการทำงานเนาะกรณีที่เกิดปัญหาหน้าโรงงานแล้วก็หน้าร้านค้า หลังลงเสร็จสินค้าเสร็จแล้วนะคะ ต้องทำยังไงต่อนะเอ่อก็คือว่าหลังลงสินค้าสินค้าเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ตรวจเอกสารนะตรวจเอกสารแล้วก็ขอให้ลูกค้านะเซ็นนะคะเซ็นรับสินค้าต้องเซ็นทุกครั้งนะคะเซ็นรับสินค้าอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าถือว่าเป็นหลักฐานในการรับสินค้าเนาะแล้วก็หลังจากตรวจเอกสารแล้วให้ลูกค้าเซ็นสินค้าเสร็จปุ๊บคุณก็เก็บผ้าใบเก็บอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นพวกไม้หมอนพวกกรวยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าได้เอาออกไปนะคะก็คือเช็คอุปกรณ์รถดีๆเนาะของใช้ส่วนตัวก็เช็ดดีๆเผื่อมีหยิบจับอะไรลงไปเผื่อไว้เนาะอันนี้ก็คือเป็นเคส by เคสไปเป็นกรณีต่อกรณีไปนะคะพอเก็บของเสร็จก็คุณก็ตรวจก่อนที่จะออกอ่ะก่อนที่จะออกรถเดินทางออกจากร้านค้าไปอย่างเงี้ยคุณก็ ดูสภาพแวดล้อมทางเดินรถรอบๆก่อนนะคะว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรไหมประตูแคบหรือว่ามีรถโฟล์คลิฟต์อ่าหรือว่ามีใครอยู่แถวนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ ตรวจรอบๆรถก่อนนะคะหรือตรวจทางเดินรถจากจุดที่คุณจอดอยู่จนไปถึงจุดทางออกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างหรือไม่ก็ ขอให้เจ้าหน้าที่หรือว่ารปภแถวนั้นนะคะ ให้สัญญาณเราให้สัญญาณกรณีที่เป็นคนเดียวนะคะก็ขอให้เจ้าหน้าที่หรือรปภหรือรปภให้สัญญาณหลังรถเราเวลาเราถอยออกนะคะหรือว่าให้ผู้ร่วมทางอ่ะใครที่ไปใครที่มีผู้ร่วมทางไปด้วยนะคะก็ให้เขาให้สัญญาณก็ได้ตอนคุณถอยรถนะคะเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุหรือว่า สิ่งอื่นใดที่เกิดจากความประมาทนะคะอาจจะมองไม่เห็นหลังรถหรือว่าไม่ถนัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ขอให้คนแถวนั้นเขาช่วยเอาอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็เป็นวิธีลด อุบัติเหตุได้ด้วยทำให้งาน ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น
อันนี้เป็นเรื่องของประเภทน้ำมันที่เราจะต้องเติมกันนะคะ ก็คือไม่ว่าจะใดๆก็ตามแต่นะคะ เติม บี สิบ เท่านั้นนะคะ เห็นเขียนตัวใหญ่เลย เติม บี สิบ เท่านั้นค่ะ และทุกครั้งที่เติมน้ำมันนะคะ จะต้องมีใบกำกับภาษีทุกครั้งที่เติมน้ำมันนอกบริษัทค่ะ นะ ย้ำนะว่าต้องมีใบกำกับภาษีและใบเสร็จทุกครั้งที่เติมน้ำมันนอกบริษัทนะคะ ส่วนขั้นตอนการเติมน้ำมันนะคะ ก็คือหากคุณต้องการจะเติมน้ำมัน ให้คุณโทรแจ้งหัวหน้างานนะคะ แล้วเดี๋ยวบริษัทจะโอนเงินให้เข้ากับบัญชีของคุณที่คุณได้แจ้งไว้ตอนที่ตอนที่วันสมัครงาน เนาะ พอแจ้งหัวหน้างาน หัวหน้างานอนุมัติ คุณก็เติมได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณแจ้งหัวหน้างาน หัวหน้างานไม่อนุมัติ หรือว่าบางทีคุณไม่ได้แจ้ง คุณเติมโดยพลการแล้วมาแล้วก็คือมาเบิกทีหลังอย่างเงี้ย อันนี้ทางบริษัทไม่อนุญาตให้เบิกนะคะ เพราะถือว่าไม่ได้ผ่านขั้นตอนการอนุมัติของบริษัทค่ะ แล้วก็หน้าตาของใบกำกับภาษีนะคะ จะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ หัวกระดาษตรงนี้นะคะ ตรงขีดสีแดงตรงเนี้ย เขียนว่าใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ วงกลมสีแดงข้างล่าง คุณก็ให้คุณเซ็นชื่อนะคะ แล้วก็ลงวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวหนู ช่วยพ่อจับโทรศัพท์หน่อย อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงใกล้ๆน้องใกล้ๆนี่ถ้าเป็นยางมีลมนะถอยหน่อยถอยหน่อย อย่างนี้นะครับตัวนี้มองเห็นไหม นี่นะครับ เสียงมันก็จะมีตึ้งๆมีการกระเด้งของลม ก็จะแข็งๆนะครับคือใช้อะไรก็ได้ที่เป็นของแข็งนะครับแนะนำเป็นเหล็กนะครับ เคาะประมาณนี้นะ มันจะตึ้งๆตึ้งๆมันจะกระเด้งนะครับอ่ะน้องถอยหน่อยลองมาเคาะดูถ้าเป็นเส้นนี้อ่ามองเห็นไหมถอยไปอีกถอยไปอีกเออตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมองเห็นไหมมืดไหมอ่ะลองฟังนะ แอบเห็นไหมครับเสียงมันจะต่างกันนะ นะครับเสียงมันจะต่างกันนะเห็นที่พ่อเคาะไหมลูก อ่าเสียงมันจะต่างกันครับตัวนี้คือยางรั่วนะครับอ่าน้องถอยหน่อยพ่อจะทำให้ดูว่ายางรั่วไงนี่นะครับ <laughs> ยาง มันรั่วนะครับ อ่าถ่าย ประมาณนี้นะมองเห็นไหมอีกทีนึงตามมาน้องตามมา ข้างในมองเห็นครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้มีลมปกตินะครับ แต่ถ้ามันเริ่มหมดอ่ะมันก็จะดังแบบตึ๊บๆหน่อยๆตึ๊บๆหน่อยๆเราก็ตรวจเช็คลมได้เลยครับแต่ว่าถ้ามาดูเส้นนี้อีกทีนึงตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ไปหน่อย ไปหน่อย ก็คือไม่มีเลยนะครับเสียงแบบนี้นะโอเคนะครับ
อันนี้ก็คือวิธีตรวจเช็คยางนะคะ ให้ฟังเสียงเอาแล้วแนะนำให้ใช้เหล็กนะคะ โอเคค่ะ เชิญสแกนเพื่อทำข้อสอบนะคะ สแกนได้ที่แฟ้มสีฟ้าที่อยู่หน้าออฟฟิศนะคะ ที่บอกไปตอนแรกนะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ